เงินไม่เคยต่อต้านเรา มีแต่เราที่ต่อต้านเงินโดยไม่รู้ตัว หลายคนฟังแล้วอาจจะสะดุด เพราะเราเติบโตมาในโลกที่สอนให้เราไล่ล่าเงิน ต่อสู้กับมัน ทำงานหนักเพื่อแลกมันมา แต่ถ้าคุณลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วฟังเสียงภายในตัวเองให้ดี คุณจะพบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงิน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรสร้างบนความกลัว แต่ควรเริ่มต้นจากความร่วมมือต่างหาก และวันนี้ Mind จะพาคุณไปค้นพบว่า ถ้าคุณเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงินเพียงเล็กน้อย โลกทั้งใบของคุณจะขยับตามอย่างไรบ้าง นักจิตวิทยาคาร์ลจุงเคยพูดไว้ว่า สิ่งที่คุณต่อต้าน มันจะคงอยู่ และนี่แหละคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนเงินเข้ามายากเหลือเกิน เพราะจิตใจเราฝังแน่นกับความกลัวว่ามันจะไม่พอ กลัวว่าจะขาด กลัวว่าจะเสีย เราส่งคลื่นพลังงานของความกลัวไปยังจักรวาลตลอดเวลา แล้วจักรวาลก็ไม่ตอบสนองด้วยเงิน แต่ตอบสนองด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวมากขึ้นแทน เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่า เงินหายาก คุณก็จะเห็นหลักฐานทุกวันว่าเงินหายากจริง ๆ เมื่อคุณเชื่อว่า เงินมาแล้วก็ไป คุณก็จะเห็นเงินไหลออกเร็วกว่าที่คุณคิดเสมอ นี่คือพลังของจิตใต้สำนึกที่มีบทบาทเหนือกว่าการทำงานหนักเป็นร้อยเท่า นักจิตวิทยาชื่อดังเนวิล กอดาร์ดเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่คุณได้รับคือสิ่งที่คุณยอมรับว่าจริง ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้คำว่าร่วมมือกับเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไล่ตามเงิน แต่หมายถึงการยอมรับว่า เงินคือพลังงานที่เป็นมิตร เงินคือสิ่งที่ต้องการทำงานร่วมกับคุณ ช่วยคุณ ขยายคุณ และพาคุณไปสู่ชีวิตที่ใหญ่กว่าที่เป็นอยู่ แต่ถ้าคุณมองเงินเป็นศัตรู คุณจะไม่มีวันเข้าถึงพลังที่แท้จริงของมัน เพราะพลังงานที่เราต่อต้านจะไม่ยอมเชื่อมกับเรา แล้วการร่วมมือกับเงินคืออะไร มาอยากให้คุณลองนึกภาพว่าเงินเป็นเหมือน คู่หูที่มีความสามารถสูงมาก ฉลาด เคลื่อนที่ไว เปิดโอกาสได้เร็วกว่าแรงคนหลายเท่า แต่คู่หูนี้จะทำงานให้คุณต่อเมื่อคุณปฏิบัติกับมันอย่างให้เกียรติ เป็นมิตร และมองมันในฐานะสิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งสกปรก หรือเครื่องมือของความโลภ นักจิตวิทยาอับราฮัมฮิกส์พูดไว้ชัดเจนว่า เงินจะไหลเข้าหาคนที่รู้สึกดีเกี่ยวกับมัน ไม่ใช่คนที่กระหายมัน หรือกลัวมันจะหมดไป จักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึก ไม่ใช่คำขอ ถ้าวันนี้คุณลองถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงินมากแค่ไหน คุณจะได้รับความจริงบางอย่างที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน เพราะความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ คือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือทั้งหมด คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับเงินไหม หรือคุณแอบรู้สึกผิดลึกๆทุกครั้งที่อยากมีเงินมากขึ้น คุณรู้สึกว่าเงินเป็นเรื่องยาก หรือเป็นเรื่องเบา สิ่งที่อยู่ข้างในคุณนี่แหละ คือคลื่นที่คุณส่งออกไปทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์ด้านจิตสำนึก ดรโจ เดสเพนซา อธิบายว่า มนุษย์มีพลังในการเปลี่ยนความจริงผ่านความรู้สึก เพราะคลื่นความถี่ในสมองและหัวใจ สามารถส่งผลต่อน้ำหนักความเป็นจริงได้มากกว่าที่ฟิสิกส์คลาสสิกจะอธิบาย Money Frequency หรือคลื่นพลังงานของเงินจึงไม่ใช่เรื่องความเชื่อกระจัดกระจายแบบพลังงานลอยๆ แต่คือกลไกทางชีวผสมควอนตัมที่เกิดขึ้นจริง เมื่อคุณรู้สึกว่าเงินเป็นพลังงานที่ดี สมองคุณจะสร้างภาพใหม่ และจักรวาลจะตอบสนองตามนั้น เรามาฝึกการร่วมมือกับเงินอย่างแท้จริงกัน การร่วมมือกับเงินไม่ได้เริ่มจากการทำงานหนักขึ้น แต่เริ่มจากการทำงานภายในให้ถูกต้องก่อน คุณต้องปรับความสัมพันธ์กับเงินให้กลับเป็นสิ่งดีงาม เหมือนการซ่อมความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักบางคน ความร่วมมือเริ่มขึ้นเมื่อคุณหยุดด่ามัน หยุดกล่าวโทษ หยุดคิดว่าเงินเป็นต้นเหตุของปัญหา แล้วเปลี่ยนเป็น ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่มันยังคงหมุนเวียนผ่านชีวิตคุณแม้จะยังไม่มากเท่าที่อยากได้ก็ตาม การขอบคุณคือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่ทรงพลังที่สุด ไม่อยากให้คุณลองสังเกตว่า คนที่มีเงินจำนวนมาก มักมีพลังงานที่ผ่อนคลายต่อเงิน พวกเขาไม่เครียดเวลาใช้เงิน ไม่รู้สึกผิดเวลาจ่ายเพื่อคุณภาพชีวิต ไม่ลังเลเวลาจะลงทุนในตัวเอง นักจิตวิทยา อับราฮัม มาสโลบอกว่า คนที่อยู่ในภาวะล้นเหลือทางจิตใจ จะดึงดูดทรัพยากรได้ง่ายกว่า เพราะจิตที่ผ่อนคลายคือท่อส่งพลังงานที่เปิดกว้าง และเงินเองก็ต้องการช่องว่างนี้ เงินไม่ชอบอยู่ในที่อัดแน่นด้วยความกลัว ความกังวล ความรู้สึกผิด หรือความหวาดระแวง ถ้าคุณทำตัวเหมือนประตูที่เปิดออก เงินจะเข้ามาโดยธรรมชาติ เพราะมันลื่นไหลที่สุดเมื่อมีพื้นที่ต้อนรับ
และนี่คืออีกหนึ่งมุมสำคัญที่คนไม่ค่อยพูดกัน เงินต้องการการเคารพ เช่นเดียวกับพลังงานอื่นๆ คนที่ร่วมมือกับเงินได้ดี คือคนที่เคารพมัน ใช้มันอย่างดูแล ไม่ใช้แบบระบาย ไม่ใช้แบบประชด ไม่ใช่แบบอวด คนแบบนี้จะมีเงินหมุนเวียนกลับมาเสมอ เพราะพลังงานการใช้เงินของพวกเขาบริสุทธิ์และมั่นคง นักปรัชญาอย่างนโปเลียนฮิลเคยสรุปว่า เงินจะไหลมาหาคนที่คิดอย่างเป็นระบบ และใช้มันอย่างมีสติ ไม่ใช่คนที่ใช้มันเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน ลองคิดตามหมายแบบลึกๆตอนนี้ เงินต้องการให้คุณสบายใจเวลาใช้มัน ต้องการให้คุณชัดเจนเวลาเรียกมันเข้ามา ต้องการให้คุณรู้สึกมั่นใจเวลาเก็บมัน ต้องการให้คุณเป็นผู้นำที่ดีของพลังงานชนิดนี้ เพราะถ้าคุณไม่เป็นผู้นำจิตใต้สำนึกของคุณจะไม่รู้วิธีบอกจักรวาลว่า ฉันต้องการเงินแบบไหน และจักรวาลก็จะส่งมาแบบสเปะสปะ เป็นเงินก้อนเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง มาแล้วหายไปบ้าง เพราะคุณเองยังไม่รู้วิธีร่วมมือกับมันอย่างจริงจัง มาอยากให้คุณฟังประโยคนี้ให้ลึกที่สุด เงินไม่ต้องการให้คุณทำงานหนักขึ้น แต่มันต้องการให้คุณสอดคล้องกับมันมากขึ้น คนรวยหลายคนไม่ได้รวยเพราะทำงานมากกว่าคนอื่น แต่เพราะพวกเขามีความสัมพันธ์กับเงินที่แข็งแรงกว่าคนอื่น คุณอาจทำงาน สิบ ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าคุณทำงานอยู่บนความกลัวว่ามันจะไม่พอ คุณจะสร้างพลังงานของความไม่พออยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณทำงานบนความมั่นคงภายใน ความรู้สึกดีต่อเงิน เงินจะพร้อมร่วมมือและขยายผลให้คุณแบบทวีคูณ แล้วคุณจะร่วมมือกับเงินได้อย่างไรแบบง่ายที่สุด เริ่มที่ภายในก่อน ให้คุณพูดในใจว่า ฉันยอมให้เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและฉันพร้อมร่วมมือกับมันอย่างเป็นมิตรคำพูดนี้จะปรับจิตใต้สำนึกของคุณทีละน้อย เหมือนการเซตคลื่นความถี่ใหม่ เพื่อให้เงินรู้ว่าประตูเปิดแล้ว จากนั้นให้คุณลองใช้เงินอย่างรู้สึกดี ใช้อย่างเคารพ ใช้แล้วขอบคุณมัน การขอบคุณคือภาษาที่เงินเข้าใจดีที่สุด เพราะมันทำให้พลังงานของคุณสูงขึ้นทันที และพลังงานสูงคือแม่เหล็กของเงิน เมื่อคุณขยับภายใน ทุกอย่างภายนอกจะเริ่มขยับตาม คุณจะเจอช่องทางรายได้ใหม่ๆ โดยไม่ต้องฝืน คุณจะเจอคนอยากร่วมงานกับคุณ คุณจะเจอไอเดียบางอย่างที่เคยไม่เห็น และมันสามารถทำเงินได้ คุณจะได้รับของขวัญเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการเงินในแต่ละวัน นี่แหละคือสัญญาณว่าเงินเริ่มร่วมมือกับคุณแล้ว เงินกำลังพูดว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันพร้อมทำงานกับเธอแล้ว การสร้างความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนหรือ partnership กับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง Mind อยากให้คุณเปลี่ยนคำว่า หาเงินหรือจัดการเงิน เป็นจงร่วมมือกับเงินค่ะทำไมเราถึงควรมองเงินเป็นพันธมิตร ไม่ใช่มองเป็นศัตรูที่เราต้องเอาชนะ หรือเป็นภาระที่เราต้องแบกรับ เราจะใช้มุมมองของนักจิตวิทยา ที่ช่วยให้เราเข้าใจความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ และมุมมองของนักจิตวิญญาณ ที่ช่วยให้เราเปิดรับกระแสการสนับสนุนจากจักรวาล หากคุณพร้อมที่จะเลิกต่อสู้กับเงินและเริ่มต้นที่จะทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน ก็มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ตลอดชีวิตของเรา เรามักถูกสอนให้มีทัศนคติแบบต่อสู้กับเงิน เราต้องดิ้นรนเพื่อมัน เราต้องเก็บมันไว้แน่น ๆ เพราะกลัวมันจะจากไป เราปฏิบัติกับเงินเหมือนมันเป็นสิ่งที่จำกัดและต้องถูกควบคุม แต่มาอยากให้คุณมองว่าเงินเหมือนผู้ร่วมงานที่มาเพื่อสนับสนุนชีวิตคุณค่ะ เมื่อเราร่วมมือกับเงิน หมายความว่าเรามองเห็นความตั้งใจเชิงบวกของเงิน เงินไม่ได้มาเพื่อสร้างปัญหา แต่มาเพื่อขยายโอกาสในชีวิตของเรา หน้าที่ของเราคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ให้ผู้ร่วมงานคนนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การร่วมมือนี้จะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อเราสามารถแก้ไขความขัดแย้งภายใน และสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นก่อนค่ะ สมองส่วนที่ หนึ่ง คือการแก้ไขความขัดแย้งทางจิตวิทยาเพื่อการร่วมมือ หนึ่ง การทำความเข้าใจความตั้งใจเชิงบวกที่ซ่อนอยู่ นักจิตวิทยาสายมนุษยนิยมอย่างคาร์ล โรเจอร์ส เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเข้าใจความต้องการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังทุกพฤติกรรมของเรา แม้แต่พฤติกรรมด้านการเงินที่ไม่ดี ทำไมบางคนถึงใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ทำไมบางคนถึงปฏิเสธโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้น บ่อยครั้งที่การใช้เงินอย่างไม่ยั้งคิด ไม่ได้มาจากความโลภ แต่มันมาจากความต้องการที่จะรู้สึกมีคุณค่า หรือรู้สึกปลอดภัยชั่วขณะค่ะ ถ้าคุณใช้เงินเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย อาจเป็นเพราะจิตใต้สำนึกกำลังพยายามเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ หรือพยายามที่จะให้รางวัลตัวเองจากความเครียดที่ต้องทำงานหนัก ความต้องการที่แท้จริงคือความรัก หรือการพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งของ มาอยากให้คุณลองสำรวจการใช้จ่ายที่ไม่ดีครั้งสุดท้ายของคุณ แล้วถามตัวเองว่าการใช้จ่ายนี้พยายามตอบสนองความต้องการด้านอารมณ์อะไรของฉัน เมื่อคุณเข้าใจความตั้งใจเชิงบวกนี้ คุณก็จะสามารถหาทางตอบสนองความต้องการนั้นได้ด้วยวิธีที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินอย่างเดียว เช่นการให้ความรักตัวเอง หรือการพักผ่อนจริง ๆ สอง การสร้างขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อความไว้วางใจ การร่วมมือกับใครก็ตามต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ นักจิตวิทยาครอบครัวจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีส่วนใหญ่ เกิดจากการขาดขอบเขต การเงินก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราไม่มีขอบเขตทางการเงินที่ชัดเจน เงินก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันถูกใช้ไปอย่างไร้จุดหมาย ลองคิดถึงเงินในฐานะผู้ร่วมงานที่มีจุดประสงค์ คุณต้องกำหนดบทบาทให้ชัดเจนว่าเงินนี้จะถูกนำไปใช้เพื่ออะไร เงินส่วนนี้สำหรับการเติบโต การลงทุน การเรียนรู้ เงินส่วนนี้สำหรับความสุข ประสบการณ์ที่เติมเต็ม เงินส่วนนี้สำหรับความมั่นคง การออมยามฉุกเฉิน การแบ่งบัญชีหรือการกำหนดงบประมาณอย่างชัดเจน คือการให้ความเคารพกับผู้ร่วมงานของเรา เมื่อเงินรู้ว่าบทบาทของมันคืออะไร มันก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคุณก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าเงินกำลังทำงานเพื่อคุณตามที่คุณมอบหมาย สาม การเปลี่ยนแปลงจากควบคุมเป็นนำทาง หลายคนพยายามควบคุมเงินอย่างเข้มงวด แต่นั่นมักจะนำไปสู่ความตึงเครียดและความขัดแย้ง นักจิตวิทยาสายบำบัดแบบเกสเตาสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันและทำงานกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อเราพยายามควบคุมเงินมากเกินไป เรากำลังส่งสัญญาณความกลัวและไม่เชื่อมั่นออกไป การร่วมมือที่แท้จริงคือการนำทางเงินด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่และยืดหยุ่น การนำทางหมายถึงการตรวจสอบทิศทางอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่อารมณ์เสียเมื่อมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น มันคือการปรับแผนเล็กน้อยเมื่อคุณเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดการไว้ แต่ยังคงมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายหลัก การทำความเข้าใจความกลัวความสำเร็จ และความคุ้นเคยกับความขาดแคลน หมายอยากให้คุณเข้าใจความจริงที่นักจิตวิทยาพบว่า ความกลัวความสำเร็จค่ะ คุณอาจจะคิดว่าคุณต้องการเงินมากมาย แต่ลึกๆในจิตใต้สำนึก เราอาจจะกลัวผลที่ตามมาของความมั่งคั่ง นักจิตวิทยาการพัฒนาตนเองอย่างอับราฮัมมัสโลได้กล่าวถึงความต้องการที่จะเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์ แต่การที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาโยนา หรือความกลัวศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เรากลัวว่าถ้าเรารวย เราจะต้องเหงาและสูญเสียเพื่อนเก่าไป
ต้องรับผิดชอบมากขึ้นจนไม่มีเวลาส่วนตัว ถูกมองว่าเป็นคนเลวหรือคนเห็นแก่ตัว นอกจากนี้เรายังคุ้นเคยกับความขาดแคลนค่ะ ความรู้สึกดิ้นรน ความเครียดเรื่องเงิน เป็นเหมือนเสื้อผ้าเก่าที่ใส่สบาย แม้จะเก่าและขาด แต่มันก็คุ้นเคย การรวยขึ้นคือการก้าวเข้าสู่พื้นที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งจิตใจจะต่อต้านโดยอัตโนมัติ ลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันมีเงินเหลือเฟืออย่างแท้จริง อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้น เขียนคำตอบนั้นออกมา แล้วคุณจะเห็นชัดเจนว่าความกลัวเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่ขวางกั้นการร่วมมือของคุณกับเงิน
การสร้างความสัมพันธ์เชิงจิตวิญญาณกับเงิน การร่วมมือกับเงินต้องไม่จบลงที่การรับเข้ามาอย่างเดียว แต่ต้องรวมถึงการใช้จ่ายออกไปอย่างมีสติด้วยค่ะ นี่คือจุดที่พลังงานไหลเวียนครบวงจร ในทางจิตวิญญาณ เงินที่เราใช้จ่ายออกไป ควรเป็นไปเพื่อสนับสนุนคุณค่าหลัก หรือ core values ของเราค่ะ นักปรัชญาและนักจิตวิทยาสาย existentialism ชี้ให้เห็นว่า การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คือการใช้ทรัพยากรไปในทางที่เราเชื่อมั่น มาอยากให้คุณเริ่มฝึก การใช้จ่ายเชิงคุณค่าค่ะ แทนที่จะแค่จ่ายค่าอาหาร ให้คิดว่า ฉันกำลังใช้เงินนี้เพื่อสนับสนุนสุขภาพร่างกายของฉัน และผู้ผลิตอาหารที่ซื่อสัตย์ แทนที่จะจ่ายค่าเที่ยว ให้คิดว่า ฉันกำลังใช้เงินนี้เพื่อสนับสนุนความสุข ความผ่อนคลาย และการเชื่อมโยงกับคนรัก ซึ่งเป็นคุณค่าที่สำคัญในชีวิตฉัน เมื่อคุณใส่ความตั้งใจที่ดี หรือ intention ลงไปในการใช้จ่ายทุกครั้ง คุณกำลังส่งสัญญาณที่ทรงพลังไปยังจักรวาลว่า เงินของฉันทำงานเพื่อสนับสนุนคุณค่าที่ดีงาม ซึ่งจะทำให้เงินรู้สึกอยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง เพราะมันรู้ว่ามันจะถูกใช้เพื่อสิ่งที่สร้างสรรค์ค่ะ ก่อนที่คุณจะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ครั้งต่อไป เกิน หนึ่งพัน บาท ให้คุณหยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า การใช้จ่ายนี้กำลังสนับสนุนคุณค่าหลักข้อใดของฉัน ส่วนที่ สอง การสร้างความสัมพันธ์เชิงจิตวิญญาณกับเงิน หนึ่ง เงินคือการสนับสนุนจากจักรวาล ในมุมมองของจิตวิญญาณ นักเขียนและครูอย่าง Florence Scovel Shinn ผู้เขียน The Game of Life and How to Play It สอนว่าเงินเพียงเป็นหลักฐานที่ปรากฏในรูปเป็นทางการของการสนับสนุนจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราขอสิ่งที่ต้องการจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ความคิดสร้างสรรค์ หรือความช่วยเหลือ เงินคือหนึ่งในรูปแบบที่จักรวาลใช้ในการตอบสนอง การร่วมมือกับเงินในมิติทางจิตวิญญาณ คือการเชื่อมั่นในแหล่งกำเนิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งหมายถึงการเลิกเชื่อว่าเงินมีจำกัด การปฏิบัติ การพูดถึงเงินในแง่บวก ลองเปลี่ยนคำพูดเมื่อคุณพูดถึงเงินค่ะ แทนที่จะพูดว่า ฉันไม่มีเงินพอจะทำสิ่งนี้ ให้พูดว่า ฉันเปิดรับวิธีการสนับสนุนที่หลากหลาย เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น การเปลี่ยนภาษาของคุณต่อเงิน เป็นการเปลี่ยนภาษาที่คุณใช้กับผู้ร่วมงานที่สำคัญที่สุดของคุณค่ะ สอง การให้อภัยความผิดพลาดทางการเงิน การร่วมมือที่ยั่งยืนต้องอาศัยการให้อภัย ในทางจิตวิญญาณ การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต เช่น การลงทุนที่ผิดพลาด หนี้สินที่ก่อไว้ คือการสร้างพลังงานที่ทำให้ความมั่งคั่งใหม่ๆ เข้ามาไม่ได้ แมรี่แอน วิลเลียมสัน นักจิตวิญญาณชื่อดัง มักกล่าวถึงพลังของการปลดปล่อยความรู้สึกผิด เราต้องให้อภัยตัวเองสำหรับทางเลือกทางการเงินในอดีต และให้อภัยผู้อื่นที่เคยทำให้เราสูญเสียเงิน การถือความรู้สึกผิดไว้ก็เหมือนกับการที่คุณไม่ยอมให้ผู้ร่วมงานคนใหม่เข้ามาทำงาน เพราะคุณยังโกรธผู้ร่วมงานคนเก่าอยู่ค่ะ การปล่อยวางคือการได้เริ่มต้นใหม่ ลองบอกตัวเองดูนะคะว่า ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับการตัดสินใจทางการเงินทั้งหมดในอดีต ฉันเรียนรู้แล้ว และฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเงินในฐานะพันธมิตร บทสรุปและขั้นตอนปฏิบัติ การร่วมมือกับเงินไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่คือการเปลี่ยนทัศนคติจากความกลัวเป็นความเชื่อมั่น จากการต่อสู้เป็นการร่วมมือ สรุป สาม กุญแจสำคัญ ทำความเข้าใจความตั้งใจเชิงบวก รู้ว่าการใช้เงินที่ไม่ดีอาจเป็นเพียงความพยายามตอบสนองความต้องการทางด้านอารมณ์ สร้างขอบเขตที่เคารพ กำหนดบทบาทที่ชัดเจนให้เงินทำงานเพื่อเป้าหมายของคุณ เชื่อมั่นในแหล่งกำเนิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด มองเงินเป็นหลักฐานของการสนับสนุนจากจักรวาล และสำหรับขั้นตอนปฏิบัติในวันนี้ Mind อยากให้คุณเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งนี้ค่ะ ให้คุณมองไปที่กระเป๋าสตางค์หรือบัญชีธนาคารของคุณ จงมองเงินด้วยความรู้สึกขอบคุณ และกล่าวในใจว่าขอบคุณที่เป็นผู้ร่วมงานของฉัน ฉันไว้ใจว่าเธอจะทำงานเพื่อความสุขและความมั่นคงของฉัน เมื่อคุณปฏิบัติต่อเงินด้วยความเคารพ เงินก็จะตอบสนองคุณด้วยความร่วมมืออย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้าย มารอยากให้คุณจำไว้ว่า เงินเป็นพลังงานที่มีชีวิต เมื่อคุณเป็นมิตรกับมัน มันจะเป็นมิตรกับคุณสิบเท่า เริ่มร่วมมือกับเงินตั้งแต่วินาทีนี้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองพร้อมก่อน พลังงานพร้อมเสมอ แค่คุณอนุญาตให้มันไหลเข้ามา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเป็นพันธมิตรที่ยอดเยี่ยมกับเงินนะคะ พบกันใหม่ใน The Mind Miracle ปาฎิหาริย์สร้างได้ด้วยตัวเองครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ